ค่ะน้องจะ2 ขวบแล้วยังไม่เลิกเต้าเลยทำไงดีดีแล้วอิจฉาสุดคืออยากให้ลูกกลับมาดูดเต้าก่อนทำยังไงดีเธอรู้เนาะว่าดิฉันนะคะเป็นคุณแม่นักปั๊มเนึกออกปะแล้วฉันนะคะอยากให้ลูกค่ะกลับมาดูดเต้าฉันใช่ไหมแต่คือแบบเราอะกลับมาทำงานเนาะพอหลังจากที่เรากลับมาทำงานแล้วก็กลายเป็นคุณแม่นักปั๊ม100%เลยลูกยังไงก็แบบไม่เอาเต้าฉันเสียใจมากฉันก็กลายเป็นคุณแม่นักปั๊มฉันปั๊มนมมา7 ปีเหนื่อยหืดขึ้นคอนะคะที่ลูกดูดเต้าดีแล้วนะคะคือจะต้องบอกเลยว่าการที่ลูกดูดเต้าเนี่ยค่ะมันไม่ได้แบบส่งผลเสียอะไรใดๆมีแต่ผลดีดีเลิศปังสับนะคะเนาะคือบางคนค่ะจะบอกว่าเฮ้ยลูกติดเต้าเขาจะเป็นลูกแง่อะไรยังไงก่อนคือในส่วนของสัมพันธภาพจิตใจนะคะความอบอุ่นหัวใจคือมันได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยแต่ว่าเราค่ะจะต้องมีการที่แบบจัดสรรเวลายกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติว่าลูก2 ขวบแล้วใช่ไหมคะแล้วเรากังวลกลัวว่าลูกค่ะเอ้ยแบบกินข้าวน้อยแล้วก็แบบดูดนมพร่ำเพรื่อเราจัดเวลาค่ะเราจัดเวลาบอกลูกว่าเราจะได้กินนมก็คือหลังมื้อเช้าอ่ะกินข้าวเช้าเสร็จได้ดูดกินข้าวเที่ยงเสร็จได้ดูดกินข้าวเย็นเสร็จได้ดูดแล้วก็ตอนก่อนนอนนะคะเนาะหนูดูดแบบนี้เป็นต้นนะคะเนาะคือสามารถให้ลูกค่ะนมแม่เนี่ยไม่มี limit นะนมแม่ไม่มีวันเขียนหมดอายุข้างเต้าไว้จริงไหมคะเนาะเพราะฉะนั้นคือให้กินจนหยดสุดท้ายนะคะไหลออกมาเป็นหยดสุดท้ายนั่นเองนะคะโอเคไหม